สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับผมเชื่อว่าทั่วโลกขณะนี้นะครับกำลังจับตาดูเหมือนกันนะสถานการณ์ดอกกลางนะครับหลังจากที่ทางอิหร่านนะครับได้ออกมานะปฏิญาณสาบานว่าจะล้างแค้นคืนนะครับอิสราเอลหลังจากที่ศาลกงสุลสถานทูตอิหร่านนะครับในซีเรียถูกโจมตีนะครับ ก็มาดูนะครับปฏิกิริยานะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะในขณะนี้ ไบเดนนะครับปฏิญาณสาบานนะครับว่าเป็นเกราะเหล็กนะสนับสนุนอิสราเอล ถ้าหากอิหร่านโจมตีล้างแค้นการโจมตีสถานกงสุล อิสราเอลนะครับได้รับนะการสนับสนุนของสหรัฐขณะที่พวกเขาเตรียมรับนะครับบรรดาการโจมตีล้างแค้นของอิหร่าน ไบเดนนะครับสัญญาการสนับสนุนหุ้มเกราะเหล็ก นะบลิงเคนปฏิญาณสาบานที่จะปกป้องอิสราเอล สหรัฐนะครับมองเห็นการโจมตีขีปนาวุธและโดรนที่ใกล้เข้ามาต่ออิสราเอลโดยอิหร่านและก็บรรดาตัวแทนต่างๆสหรัฐนะครับเร่งรีบหัวหน้าของเซนคอมสู่อิสราเอลนะครับเพื่อที่จะหารือภัยคุกคามของอิหร่าน ลุฟแทนซ่านะครับของเยอรมันหยุดพักบรรดาเที่ยวบินต่างๆสู่เตหะรานท่ามกลางความห่วงกังวลของการโจมตี สหรัฐนะครับออกมาในการสนับสนุนอิสราเอลภายหลังบรรดาการโจมตีต่างๆทำลายศาลกงสุลของอิหร่านในซีเรีย ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับให้สัญญา การสนับสนุนนะครับแบบหุ้มก่อเหล็กนะสำหรับอิสราเอลขณะที่อิหร่านข่มขู่การล้างแค้นคำมั่นสัญญาของโจไบเดนนะครับมาแม้ว่ามีคำวิพากษ์วิจารณ์นะทางสาธารณะของเขาต่อนายกรัฐมนตรี เบนจามินเนทันยาฮู ไบเดนนะครับได้ตำหนิรุนแรงเนทันยาฮูท่ามกลางการสังหารของประชาชน มากกว่า สามหมื่นสามพัน รายท่ามกลางสงคราม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ยังได้กล่าวว่าสหรัฐจะปกป้องอิสราเอลถ้าหากอิหร่านและบรรดาตัวแทนเริ่มการโจมตีต่างๆคำกล่าวของแอนโทนีบลิงเคนนะครับได้มาในหนึ่งการโทรคุยทางโทรศัพท์ร่วมกันนะกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอล ผู้นำทั้งสองนะครับยังได้หารือความพยายามต่างๆที่จะสร้างความมั่นคงการปล่อยนะครับของบรรดา ตัวประกันนะครับทั้งหมดที่ถูกจับกุมโดยฮามาส สหรัฐนะครับเป็นเกราะป้องกันอิสราเอลท่ามกลางนะบรรดาภัยคุกคามของอิหร่าน นะถ้อยแถลงการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับวันที่สิบเมษายนว่า รัฐมนตรีนะครับบลิงเคนได้ย้ำสำทับการสนับสนุนของสหรัฐนะครับสำหรับความมั่นคงของอิสราเอลและได้สร้างความชัดเจนว่าสหรัฐจะยืนเคียงข้างอิสราเอลต่อต้านบรรดาภัยคุกคามใดๆโดยอิหร่าน และบรรดาตัวแทนนะครับของพวกเขารัฐมนตรีบลิงเคนนะครับและรัฐมนตรีกาแลนนะครับยังได้หารือความพยายามต่างๆที่กำลังดำเนินไปที่จะสร้างความมั่นคงของการปล่อยตัวของบรรดาตัวประกันทั้งหมดผ่านทางหนึ่งข้อตกลงสำหรับหนึ่งการหยุดยิงโดยทันทีในกาซา รัฐมนตรีบลิงเคนนะครับได้แสดงความยินดีต่อการประกาศต่างๆของอิสราเอลในไม่นานมานี้ ของขั้นตอนเร่งด่วนต่างๆนะครับที่อำนวยความสะดวกการ เอ่อเข้านะครับของความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเข้าสู่กาซาและเพื่อที่จะปรับปรุงนะครับเอ่อเลี่ยงความขัดแย้งและความร่วมมือทางมนุษยธรรม การย้ำสำทับว่าเหตุการณ์ต่างๆอย่างเช่นการโจมตีนั้นนะครับต่อบรรดาคนงาน World Central Kitchen นะครับ เอ่อต้องไม่เกิดขึ้นอีก รัฐมนตรีนั้นนะครับได้เน้นย้ำว่าสหรัฐคาดหวังอิสราเอลที่จะนำคำมั่นสัญญาต่างๆของพวกเขาไปปฏิบัติอย่างรวดเร็วต่อความช่วยเหลือและนะครับเลี่ยงความขัดแย้งทางมนุษยธรรม และบรรดาคำมั่นสัญญาต่างๆทั้งหมดเหล่านั้นต้องยั่งยืนเมื่อเวลาผ่านพ้นไป สหรัฐนะครับได้ ส่งเสียงเตือนเหนือโอกาสนะครับของการโจมตีที่ใกล้เข้ามา ต่อบรรดาผลประโยชน์นะครับของอิสราเอล สิ่งนี้นะครับภายหลังอิสราเอลได้ถูกตำหนิสำหรับการ ทำลายอาคารนะครับสถานกงสุลของอิหร่านในวันที่หนึ่งเมษายน บรรดาสมาชิกเจ็ดรายนะครับของกองกำลังกุดนะครับ ไอ อาร์ จี ซี ของอิหร่านได้อยู่ในกลุ่มนะคนเหล่านั้นที่ถูกสังหารในการโจมตีนั้น ในวันที่สิบเมษายนนะครับผู้นำสูงสุดของอิหร่าน อายาโตเราะนะครับอาลีคามินี ได้เตือนอีกครั้ง เขาได้กล่าวว่านะครับระบอบปกครองชั่วร้ายของอิสราเอลต้องได้รับการลงโทษนะครับและจะถูกลงโทษ เขานะครับยังได้ระเบิดใส่สหรัฐนะสำหรับการถูกกล่าวหานะครับการให้ไฟเขียวการโจมตีที่น่าสงสัยของอิสราเอล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลนะครับได้โต้ตอบอย่างฉับพลันนะว่า ถ้าหากอิหร่านโจมตีจากอาณาเขตของพวกเขาอิสราเอลจะโต้ตอบและโจมตีอิหร่าน ท่ามกลางนะบรรดาความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับสายการบินลุฟแทนซ่าของเยอรมันได้ประกาศ พวกเขาได้หยุดพักบรรดาเที่ยวบินต่างๆ ที่มาสู่นะครับและก็มาจาก เตหะรานนะครับบางทีนะจนกระทั่งวันพฤหัส ลุฟแทนซ่านะครับได้อ้างถึงสถานการณ์ในขณะนี้ในตะวันออกกลางเบื้องหลังการเคลื่อนไหวของพวกเขา เอ่อ Axios นะครับได้รายงานว่าหัวหน้าของเซนคอมสหรัฐนะครับจะแวะเยือนอิสราเอลในวันพฤหัส พลเอกนะครับไมเคิลคูลิลล่านะครับได้ถูกคาดการณ์ที่จะพบประชุมนะครับร่วมกับ โยเอฟ กาแลน และก็บรรดาเจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับ ไอ ดี เอฟ ที่จะหารือนะภัยคุกคามนั้นของการโจมตี นะอิหร่านนะครับต่ออิสราเอลนะครับบันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้เนี่ย นะครับก็พูดง่ายๆนะมันมีนะคำขู่จากอิหร่านออกมาถึงการลงโทษนะอิสราเอลนะครับแต่แข่งกันเองเนี่ย นะสหรัฐเนี่ยนะครับก็ได้วิพากษ์วิจารณ์นะออกเป็นสื่อสาธารณะนะว่าก็ก็ไม่ค่อยพอใจนะการกระทำของอิสราเอลนะครับ นะแต่นะวันนี้ก็เป็นข่าวออกมาว่าสหรัฐนะครับก็ยืนยันสนับสนุนนะครับ จะเป็นเกราะนะเหล็กนะพูดง่ายๆนะป้องกันอิสราเอลนะเพราะนั้นไม่ใช่ เฉพาะนะรัฐมนตรีนะครับต่างประเทศสหรัฐนะครับบลิงเคนพูดเท่านั้นนะครับนะประธานาธิบดีโจไบเดนนี่ก็พูดออกมาเลยนะครับประกาศ ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า ironclad นะครับก็คือเป็นนะเป็นเกราะ หุ้มนะพวกเป็นเกราะเหล็กอะนะในการปกป้องนะอิสราเอลนะในการโจมตีจากอิหร่านนะถ้าหากถูกโจมตีจากอิหร่าน นะเพราะต้องติดตามสถานการณ์จริงๆนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันเปลี่ยนจุดโฟกัสเนี่ยนะความความร้อนแรงนะครับมันเปลี่ยนไปมาระหว่างยูเครนกับตะวันออกกลางแต่ในรอบนี้นะทั่วโลกผมว่าเชื่อว่ากำลังจับตาดูอยู่นะว่าอิหร่านเนี่ยจะทำอะไรต่อไป กับอิสราเอลนะครับและ ถ้าทำจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐเนี่ยจะทำอะไรต่อไป นะครับในการช่วยเหลืออิสราเอลหรือจะโต้ตอบอิหร่านหรือไม่ นะเพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากจริงๆต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ